พี่พายชอบผู้ชายแบบไหน
พี่ชอบผู้ชายขับเครื่องบินอ่ะเพน
น้อง พี่กับเฮลิคอปเตอร์นี่น้องชอบไหมอะนี่น้องเลยนะน้อง ติ้ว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 เลยนี่น้อง สนใจไหมไปละ
แต่ผู้ชายขี่จักรยานก็ไม่แย่นะเพน
พี่ขี่จักรยานห้างนี่น้องน้องชอบไหม นี่น้องเลยนะหมุนได้แล้วเหรอนี่กันนึง มันไม่มีเตรกันนะนี่วินเทจหน่อยๆน้องชอบไหมอ้าวไปไหนแล้วล่ะ
พี่พายถ้ามีแฟนจะติดต่อแฟนยังไง ส่ง inbox ไปหาเหรอ
ไม่ไม่นี่พี่ส่งไปรษณีย์ไปหาแฟนพี่นี่ ใช่
น้องอย่าลงไปเดี๋ยวนี้หมาพี่เหรอไอ้ยาพี่เกินยังนี่ บ้าเลี้ยวน้อง
พี่อะบ้าแล้ว
เกินจัดเลย อ้าว
ส่งจดหมายมันช้า โทรหาดีกว่า ฮัลโหล
ฮัลโหลแค่น้องคิดถึงพี่นี่พี่ก็พร้อมรับสายน้อง24 ชั่วโมงเลยนี่แล้วพี่รับสายจาก17 Pro Max 2 เทเลราไบต์เลยดิ อ้าวไปไหนแล้วอะ